มนุษย์เว้ยเวลาที่เราอ่ะ หัวเราะหรือมีความสุขอ่ะเราก็จะหลั่งสารแบบ สารเคมีบางอย่าง ที่เขาเรียกว่าการคลายเครียดแล้วก็ทำให้ร่างกายอ่ะเหมือนกับ ร่างกายมันดีแต่ถ้าเราเครียดอ่ะมันเหมือนกับเราเครียดจากสมองเนี่ยมันก็จะส่งผ่านไปร่างกายให้ร่างกายไม่ดีเพราะงั้นเราอ่ะเขาเรียกว่าเราก็ต้องผ่อนคลายความเครียดเลยในการ <laughs> ไม่ work ว่ะ เอาใหม่ ยังไงตอนนั้นอ่ะไปถึงใช่ป่ะเจอผีใช่ป่ะเราก็ say hi แล้วก็บอกว่า Mingalaba 안녕하세요 ใส่ผีแล้วเราก็บอกว่า อะไรนะ ว่า 你好 แล้วเราก็บอกว่าโอ้ย 你好 เจ็บเอาใหม่แล้วก็บอกว่า 안녕하세요 แล้วเราก็บอกว่า Mingalaba แล้วก็บอกตั้มปัดตุรุตุตุเบะ ตั้มปัดตุรุตุเตเต hello hi my name is เขียว